สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน ปุ๋ยรุ่งอรุณดีดีดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน ยาอมกำกิ๊กเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง
หกโมงสามสิบเอ็ดค่ะใครที่รออยู่เราก็รออยู่เหมือนกัน
ครับ
ก็ไม่รู้ คิว อาร์ Code จะขึ้นช่วงไหน
ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเมื่อไหร่จะรีบตะโกนบอกดังๆ
ห้าสิบเจ็ดนาทีคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ถูกสงสัยว่าเมื่อก่อนข่มขืนหุ่นมาก่อนวันนี้มาทำอะไร ก่อนหน้านี้มีขโมยชุดชั้นในวันนี้มาแอบถ่ายเขาในห้องน้ำเนี่ยครับเอากล้องมาแอบถ่ายเขาช่วงหน้ามาดูครับ
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Ultra Light Gel ที่ผสานพรีไบโอติกนับล้านด้วยนวัตกรรมเซราไฮยามิโน ช่วยล็อกสมดุลความชุ่มชื้นผิวดูอิ่มน้ำฉ่ำเด้งนานหนึ่งร้อยชั่วโมง Miracles Happen
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่เสริมเขาด้วย ไฮ คิว เอส Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ ไฮ คิว เอส Cool
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
แดดแรงแต่ชุดเรากันแดดได้เพราะเราใช้ใหม่คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดดครั้งแรก ยู วี เซรั่มในปรับผ้านุ่มให้ชุดปกป้อง ยู วี สี่เท่ามั่นใจไม่กลัวแดดแล้วหอมด้วยนะคอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด
พ่อพ่อแม่แม่ค่ะหลายคนอยากกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำจากงาดำค่ะแล้วถ้าอามาโดทำงาดำล่ะคะอุ้ยราคาจะขนาดไหนของแถมจะขนาดไหนอยากรู้ละไปถามคุณเชนกันเลยค่ะ
นี่เลยครับนี่คือเอโลคา by อามาโดนะครับงาดำรำข้าวนะครับอยู่ในมือผมแล้วตัวนี้นะครับพัฒนามากว่าครึ่งปีนะครับจนตอนนี้เนี่ยพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับเพราะว่าปัญหานี่น้องทรายเป็นปัญหาโลกแตกเลยแม้กระทั่งแม่พี่นะตอนที่เขาบอกว่าอุ้ยงาดำกินแล้วดีนะซึ่งมันก็มีข้อมูลว่าเอ๊ะมากไปดีไหมน้อยไปเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่าตัวนี้กินวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้านะครับมีอย.ถูกต้องแบบนี้นะครับเป็นปริมาณที่จัดสรรมาแล้วนะครับไปดูตัวอย่างผู้ใช้จริงครับนี่คือคุณแม่อมราอัศวนนท์นะครับในวัยแปดสิบเก้าปีเป็นอดีตนางงามนะทุกวันนี้ก็พักผ่อนอย่างเพียงพอทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอครับแล้วก็เสริมความมั่นใจด้วยงาดำรำข้าวจากอามาโดเอโลคานะครับซึ่งหนึ่งขวดหนึ่งเดือนแบบนี้นะครับน้องสายให้ดูเลยนะนี่มันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับเป็นน้ำมันนะฮะกินวันละหนึ่งเม็ดสะดวกมากเลยหนึ่งขวดสามสิบเม็ดนะเล่าให้น้องสายฟังก่อนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสามขวดท้องตลาดนะครับอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ว้าว
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะแต่วันนี้อามาโดมาแล้วครับสามขวดจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะ ยังไงคะ
โรงงานครับส่งกำลังใจให้อามาโดนะครับฟื้นฟูนะครับขายดีๆไวๆนะครับวันนี้จะมีของแถมเพิ่มซึ่งไม่เกี่ยวกับอามาโดเลยนะเป็นงบจากทางโรงงานอัดฉีดมาครับขวดที่สี่ฟรีไป
ค่ะ โอ้โห
ขวดที่ห้าฟรีไปกลายเป็นห้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าพร้อมแล้วเช็คชื่อเลยครับนี่คืองาดำจากอามาโดห้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเป็นงาดำรำข้าวปกติแล้วอามาโดจะขายสามขวดเก้าเก้าเก้าครับแต่วันนี้เป็นห้าขวดเก้าเก้าเก้ารีบโทรมาเลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับถ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ขวดน้องสายมันตกขวดละเท่าไหร่คะ
ตกคนละสี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ
แต่วันนี้ขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับรับไปเลยครับห้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ต้องโทรมาตอนนี้ครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับ
โทรเลยค่ะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะคะ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วาสลีนกลูตาไฮยาผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
วันนี้วันเกิดลับแลนี่ เราทำอาหารเซอร์ไพรส์ลับแลกันไหม ดี เรายังขาดอะไรอีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า สดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ดี เอ็น เอ ของพ่อส่งต่อสู่ลูก เหมือน เอช วัน ที่พ่อเลือก และวันเนี้ยผมก็เลือก Staria ส่งต่อ ดี เอ็น เอ แห่งความสุขให้ทุกครอบครัว Hyundai Staria
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ ดีเต็มแก้ว
เล่นเหงื่อซกทั้งวัน เหม็นอับ แต่ดูนั่น น้องยังหอมนาน อยู่เลย เพราะใช้ดาวนี่มิสทิกที่หอมสองเท่า หอม นานเกินคาด ดาวนี่
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
เกษตรกรสายซิ่ง เตรียมรับผลผลิตแบบข้าวซิ่ง อ้อยซิ่งข้าวโพดซิ่งให้ผลผลิตซิ่งโตไวใครก็ตามไม่ทัน ปุ๋ยตรามาบิน ปุ๋ยแรงพลังมา ปุ๋ยม้าพลังแรง
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ Roast เข้ม อร่อย เข้ม ลองอีกทีพี่ อร่อย งั้นอร่อย เข้ม เข้ม เอา อร่อย ยังไงพี่ ทั้งเข้มทั้งอร่อย ซองเดียวจบ จบป่ะ
ฟอร์เลสใช้แล้วมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้ต่อยาวๆ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care
ดี เอ็น เอ ของพ่อส่งต่อสู่ลูก เหมือน เอช วัน ที่พ่อเลือก และวันเนี้ยผมก็เลือก Staria ส่งต่อ ดี เอ็น เอ แห่งความสุขให้ทุกครอบครัว Hyundai Staria
ที่สุดของผิวดู glow หอม glam ด้วยน้ำหอมระดับโลกของ Lux ใหม่ Lux Fine Fragrance หอมติดผิวยาวนาน ผสานพลังกลูตาเอเซนส์ผิวดู glow หอม glam ดังอาบน้ำหอม ใหม่ Lux Fine Fragrance
ผสมเอลฟาสปริงก็ไม่อีลิผสมเอลฟา สฟิงโกไมอีลินที่ไม่ใช่แค่ผสมสฟิงโกเพราะนี่คือ อัลฟาสฟิงโก
เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hya Keratin Shine
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ
วันหนักๆของเจมส์ลุยโคลน สู้คราบหนัก เลอะแค่ไหนก็ไม่กลัว เจมส์ใช้บรีสูเซรั่มเข้มข้น ด้วย Ultimate Serum ช่วยขจัดคราบหนัก หอมนาน สี่สิบห้า วัน สะอาด หอมสุด ใหม่บรีสูเซรั่ม
เรื่องท้าทายมีได้ทุกวัน ทุกโชว์ต้องเต็มที่ บทต้องอ่านทุกหน้าท่าต้องเลิศทำเต็มที่แล้วดื่มดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืช พร้อมประโยชน์ดีๆ เลือกดื่มสิ่งดีๆ มันต้องดีน่า
เคลียร์ ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า สดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์
สวัสดีครับช่วงเวลานี้อยู่กับเต้
สวัสดีค่ะ และจิงเกิลค่ะ
ใครที่กำลังคิดจะหามือถือใหม่ ขอดูสเปคหน่อยสิครับมีสเปคอะไรยังไงน่าใช้บ้างคะน้องจิงเกิล
ได้เลยค่ะสเปคตัวนี้นะคะ บอกเลยได้เป็นหน้าจอ
ครับ
หก นิ้ว บอกเลยว่าใหญ่แต่จับถนัดมือมาก ขอบจอก็มีความบางค่ะ เขามีสี่สีให้เลือก รุ่นนี้บอกเลยค่ะ มีความเร็วด้วย ซี พี ยู และ Android เป็นรุ่นล่าสุด กล้องหลังเอาไปเลย สาม เลนส์ สิบสาม ล้านพิกเซล
โอ้โห
ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ได้แบบคมชัด
เป็นไงครับ
แปด ล้านพิกเซลถ่ายรูปกันได้แบบสวยๆได้เลย
โอ้โห เพราะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเจ้า
ค่ะ
Diamond Air ทู ตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
บาทนะฮะ พร้อมของแถมทั้งหมดในเซตนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โห ทั้งสายชาร์จอะแดปเตอร์ หูฟัง ฟิล์มใส เคสใส และยังรวมถึงของแถมพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมโทรเข้ามาทัน หนึ่งร้อย เซตแรกนี่เลย
ได้เป็นเซ็ตกระติกน้ำไปค่ะ มี สาม ชิ้นด้วยกันค่ะพี่เต้
ใช่ครับ มี สาม ชิ้นแบบนี้แถมให้ทุกออเดอร์เลยนะครับแต่มีสี่
ถูกต้องค่ะ
สีนะครับ ขออนุญาตให้แบบคละสีไปนะครับ ทุกออเดอร์มีการรับประกันกี่เดือนคะ
สิบห้า เดือนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณแม่คุณอาคุณน้าเนี่ยนะครับ ที่จะชอบไถโซเชียลเนาะโอ้เฟซบุ๊กบ้างอะ
อ่า ซีรีส์เอ่ย
ซีรีส์เอยละครคุณธงคุณธรรมติ๊กตง ติ๊กตอกนี่สบายสบายเลยนะฮะ เล่นเกมก็ยังเล่นได้ด้วย
ค่ะ ตอบโจทย์เลย
ทุกแอปพลิเคชันนี่โหลดได้หมด เพราะว่าเป็น Android แท้ๆนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่
ได้หมดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
Android ปลอมที่หลายคนอาจจะใช้อยู่แล้วไม่รู้ตัว
ใช่
เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้า Diamond Air ทู หก เอส สิบหก ตัวนี้นะฮะ ต้องบอกเลยคุ้มมากๆ โปรโมชั่นนี้ต้องบอกว่าคุ้มครับ
โทรมาตอนนี้
หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ศูน เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก ย้ำนะครับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก หรือว่า add ไลน์ได้ที่ แอท พี เอ็ม สามสิบสอง หรือคุณผู้ชมจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เลยนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คิดจะซื้อมือถือต้อง Diamond Smartphone เท่านั้น
Diamond Smartphone เท่านั้น
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Ultra Light Gel ที่ผสานพรีไบโอติกนับล้าน ด้วยนวัตกรรมเซราไฮยามิโน ช่วยล็อกสมดุลความชุ่มชื้น ผิวดูอิ่มน้ำ ฉ่ำเด้งนานหนึ่งร้อยชั่วโมง Miracles Happen
ฟอร์เลสใช้แล้วมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้ต่อยาวๆ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ดี เอ็น เอ ของพ่อส่งต่อสู่ลูก เหมือน เอช วัน ที่พ่อเลือก และวันเนี้ยผมก็เลือก Staria ส่งต่อ ดี เอ็น เอ แห่งความสุขให้ทุกครอบครัว Hyundai Staria
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่แจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันอีกสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาทแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
เมื่อทุกชีวิตต้องเผชิญกับความร้อนที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ด้วย Snake Brand กับพลังความเย็นที่หลากหลาย เราก็เย็นได้เสมอ เราเย็น โลกก็เย็น ยกทัพดับร้อนเย็นครบจบที่ตรางู ใหม่ Snake Brand Sun Care
สนับสนุนโดยรู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้น plus ซันนี่โกสยบกลิ่นอับนุ่มหอมเหมือนตากแดด แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
พวกคุณพร้อมกันหรือยัง
เออ
พวกคุณพร้อมกันหรือยัง สิบเอ็ด ปีไทยรัฐทีวีแจกทองทุกวันแจก
ความร้อน ไล่ด้วยพัดลมฮาตาริสไลซ์สมาร์ท เขามีชายล็อก ไปเล่นข้างนอกไป พัดลมฮาตาริสไลซ์สมาร์ท
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ต้องชุดพอใจบักเก็ต มีไก่ทอด สาม วิงแซบสอง และข้าวคลุกผู้พันกับเฟรนช์ฟราย คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ ไลปอน เอฟ Extra Hygienic ด้วย สาม พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน เอฟ สูตรใหม่ Extra Hygienic
เราพัฒนารองเท้าแตะเพื่อมนุษย์มาเนิ่นนานจนได้ กล้าแตะ
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร้อนร้อนเหนื่อยๆถ้าอยากสดชื่นดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทยิ่งร้อนยิ่งเหนื่อยถ้าอยากสดชื่นเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติดีแน่เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาท
Hello Higher
ฉันอยู่นี่
ยี่สิบห้า องศา
เราเป็น ยี่สิบห้า องศา
Higher ยู วี Cool Voice Series
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
ปุ๋ยที่สูตรพร้อมใช้ จะสูตรเด่นเน้นลำใหญ่และสูตรเด็ดเมล็ดเต็มสูตรปรุงสิบห้ายี่สิบปุ๋ยทิพย์สูตรพร้อมใช้ให้ผลผลิตดีเกินคาดใช้ปุ๋ยทิพย์
ดี เอ็น เอ ของพ่อส่งต่อสู่ลูก เหมือน เอช วัน ที่พ่อเลือก และวันเนี้ยผมก็เลือก Staria ส่งต่อ ดี เอ็น เอ แห่งความสุขให้ทุกครอบครัว Hyundai Staria
เรื่องท้าทายมีได้ทุกวัน ทุกโชว์ต้องเต็มที่ บทต้องอ่านทุกหน้าท่าต้องเลิศทำเต็มที่แล้วดื่มดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืชพร้อมประโยชน์ดีๆ เลือกดื่มสิ่งดีๆ มันต้องดีน่า
พิมเสนน้ำตราโปเซียน บรรเทาอาการคัดจมูก กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
Hell's Blue Boy เปิดเมื่อไหร่ ความอร่อยสดชื่นก็ตามมา ให้ทุกจังหวะคือสีสันและความสนุกของคุณ Hell's Blue Boy หวานชื่นรื่นรม
คุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับชะเอมนะคะ และวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับเซ็ตเครื่องประดับสุดหรูค่ะจากแบรนด์ช่างทองไทยคุณผู้ชมกับเครื่องประดับนะคะ ที่เป็นอัญมณี amethyst นั่นเองค่ะ ซึ่งความหมายของเขาดีมากๆเลยนะคะ เป็นตัวแทนแห่งความรักความเมตตานะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์ต่างๆ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมไม่ได้ไปแค่ชิ้นเดียวนะ บอกเลยว่าเรามาเซ็ตใหญ่แบบเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และจากราคาที่เราดูไว้นะคะ ปกติแล้วเซ็ตนี้นะเกือบหมื่น แต่วันนี้ได้ในราคาหลักพันนิดๆนะคะ ที่เราสามารถให้ได้แบบนี้ เพราะวันนี้ค่ะ เจ้าของเข้ามาเองเดี๋ยวขอต้อนรับก่อนเลยค่ะ พี่ขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเจงครับ
โอ้โห
คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ขวัญจากแบรนด์ช่างทองไทยนะครับ วันนี้จัดเซ็ตใหญ่จริง ๆ ที่จะได้ไปเป็นราชินีอัญมณีสีม่วง ซึ่งเป็นสีม่วงที่หวานจับจิตจับใจ
ค่ะ
เรียกว่าใส่เสื้อผ้ากับอะไรก็สวยไปหมด
ชุดไหนก็ใส่ได้
ถูกต้องครับ วันนี้ได้อะไรไปบ้างเอ่ยได้สร้อยไปครับหนึ่งเส้นจี้
นี่
amethyst แท้ๆหนึ่งชิ้น
ค่ะ
ต่างหู amethyst luminous หนึ่งคู่ แหวน amethyst luminous ปรับขนาดได้หนึ่งวงสร้อยข้อมือ
ค่ะ
amethyst luminous หนึ่งเส้นปรับขนาดได้ และยังมีสร้อย amethyst luminous ความยาว ยี่สิบสาม นิ้ว ให้ไปอีกหนึ่งเส้นครับ
ค่ะ
แต่ถ้าโทรมาทันใน หนึ่งร้อย สายแรก คุณจะได้เหรียญหลวงพ่อรวยภาษาธิโก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลี่ยมกรอบล้อมเพชรสวิตเรียบร้อยแล้วครับ
สวยสง่างามและราคาพิเศษขนาดนี้ทั้งเซ็ตนะคะ รวม หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะ เพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
โทรมาตอนนี้
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก ห้า หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่ แอท ซี ที สามสอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ เพราะแร่ธาตุครบสูตรไม่มีสิ่งปนเปื้อนแหล่งผลิตชั้นนำปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ ปุ๋ยตรากระต่าย
เจ๊เมนูไหนจ้ะ ยังไม่ได้เลือกเลย
ขอแบบเล็มแหละ ยังไม่ได้เลือกเลย
เอาเลข
เลขเด็ดทุกใบ
อยากเลือก งั้นไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เพราะถ้าเลือกคนดีเทศบาลก็จะดี จบโลโก้มา
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว แล้วคนอื่นจะเห็นเสน่ห์ที่ไม่เคยสัมผัส เหมือนซุปเปอร์กาแฟ ทรี in วัน ที่คงความหอม กลมกล่อม อร่อยเฉพาะตัว ดื่มเลยมั่นๆซุปเปอร์กาแฟ ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะมาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care.
สายกินสายหมู่สายดูโชว์ห้ามพลาดไทยรัฐแฟร์มหกรรมสุดยิ่งใหญ่แห่งปีจัดเต็มของดีสามรายการเด็ดเศรษฐีป้ายแดงตลอดข่าวบันเทิงไทยรัฐรวมคนชอบกินมาเต็มอิ่มกับร้านดังมากมายและร้านดาราสุดปังรวมคนชอบมูมาสัมผัสพลังแห่งศรัทธาเชิญองค์เทพจริงจากสถานที่จริงทั่วทิศเมืองไทยมาไว้ในที่นี่ที่เดียวรวมคนชอบดูโชว์มาฟินกับศิลปินพร้อมผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวีและพลาดไม่ได้กับนาทีทองสามสิบสองบาทสามสิบสองนาที แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
เติมฝันของทุกคู่รักคู่วิวาห์ให้เป็นจริง ไปที่งาน Wedding Expo ทำงานแต่งของคุณให้เป็นเรื่องง่าย รับโปรแรง คุ้มสุดคุ้มในงาน สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ที่ Impact
โอเคครับ เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่แจกหนักต่อเนื่องแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันอีกสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาทแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แลคตาซอยซอยโยรสชาติโดนๆประโยชน์ฟินๆมีโอเมก้าสามหกเก้ามีไฟเบอร์ สามพัน มิลลิกรัมมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก
อร่อยเยอะประโยชน์เยอะ
แลคตาซอยซอยโยอร่อยโยประโยชน์เยอะ
ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Haier ยู วี Cool Voice Series
คูโบต้าโฉมใหม่ ห้าสิบสอง แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยีแคทวีประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันใหม่ทลายขีดจำกัด
สนับสนุนโดยรู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่
เอาเด็กน้อยนี้นะนะครับเมื่อกี้เรายังถามกันเลยว่าเคยคิดไหมตอนเด็กๆว่าอยากจะเข้าไปเล่นในตู้เย็น
เคยคิดมัน